XD 104ครับ วันนี้มาติด C band เดินทางไกลหน่อยดูสิ แต่ตัวนี้บอสนนท์เราก็น่าจะอัปเกรดมาให้แล้วนะครับ นู่นครับ ดู YouTube ดูหลายๆอย่างต่อเน็ต
New Business หลาย
มาแล้วครับ
ๆอย่างได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ รางวัลที่วันนี้ได้รับนี่ต้องแบบต้องอวด
รางวัล Best International
โอเคครับมาแล้วนะครับตัวนี้
Influencer ของทางด้าน Entertainment นะคะ Tiffany Show เป็น the first and original cabaret show in Asia นะคะ เราเป็นที่แรกงดงามและยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียค่ะ
เช็คช่องครับ น่าจะโอเคครับ
มากเลยเนาะ
ฟองนุ่มมาก
เนี่ยคุณผู้ชมดูสิสังเกตดูนะฟองเขานุ่มมากจริง
เช็คดาวเทียมที่
ใช่คุณผู้ชม
สนุกใหญ่สนุกใหญ
เผื่อเอาไปให้
คุณผู้
่
ล็อกไว้แล้วแต่น่าจะมีครบครับ
ชมค่ะคือฟองนุ่มอย่างเดียวไม่พอนะ
เออ
ลูบเลย
รูปเลยรูปเลย
คือกลิ่นของเขาหอมมาก
หอมมาก
คราวนี้
ๆหอมแบบ
หอมอะกระจกค่ะ
จะดู option
หนูเอาหนูพูดจริงๆนะพี่มิ้น
หอมหอมหอม เออเออ
หอมแบบเนี้ย
option
อืม
ผู้ชายดมผู้ชายชอบนะ
นี่ครับ
ใช่แล้วมันจะเป็นกลิ่นอ่อนๆนะเป็นกลิ่นอ่อนๆเหมือนแบบ เหมือนแป้งเด็กอะ
เสียบ USB
ใช่
กลิ่นมันจะอ่อนๆติดเราทุกซอกทุกมุมเพราะเราอาบน้ำถูกไหมคุณผู้ชมเออ
ถูกต้อง ใช่คุณผู้ชมค่ะอันนี้คือยังไม่ได้โดนอะไรเลยนะนี่คือรูปอย่างพี่มิ้นคือเลียนแบบทุกอย่าง
เออ เออเออ
แล้วไม่มีการ
อุ้ย
เข้าเน็ตเข้ารหัส
ถูอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย
เอาปอกออกก่อนอุ้ยดูดิดูดิอุ้ยสุกัสดูจุดอยู่ตรง
อ่ะให้ดู
นี่ครับ
นี้ดิ เนี่ย
พี่
ลูกเล่นเยอะแยะ
โห
เฮ้
XDM 4
ยคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชม
แต่จะดูได้เปล่าเราไม่รู้
ช่วยด้วย
อุ้ยสว่างกระจ่างใส
เพราะยังไม่
พี่
ทันทีหนึ่ง step เห็นไหม
โทษทีนะพี่หนูเคยอาบน้ำไหมอ่ะหนูเคยอาบน้ำไหมทำไมมันอย่างนี้อ่ะ
ได้ต่อเน็ตครับ อันนี้ช่องอะไรเอ่ย
อุ้ยแต่ผิวข้างบนเห็นชัดมากอะ
เช็คช่องครับช่องจะ
เฮ้ยคุณผู้ชมสุกัสปกติสุกัสอาบน้ำนี่คือแบบบางครั้งนี่ใช้
เยอะหรือเปล่า
โห
แต่สครับขัดด้วยนะยังไม่ได้พองอย่างนี้เลยนะ
2 จุดนะครับวันนี้มาทำ
เนี่ยคุณผู้ชมขาต้อง Amazing Fresh Whitening ผสมวิตามินซี
เฮ้ย
เดี๋ยวต้องดู
เท่านั้นนะที่ทำได้นะคุณผู้ชมเพราะว่าอะไร
อ้าว DLTV จะมาเปล่าที่ถามหากัน นี่ครับปัญหา DL ไม่ โอ้เป็น KU ตายแล้วลืมไป นี่นะครับที่ไม่ขึ้นเพราะ ดูความถี่ เดี๋ยว เราดู C band เราใช้เฉพาะ C แล้วกัน เมื่อกี้รวมดาวมาให้ด้วย
แบบนี้เนี่ยโอ้ยโมชอบมากนะโมว่ามันดูแบบหรูหรามากๆ
มาแล้วครับ นี่แน่
แล้วเนื้อผ้าของเขาค่ะตลอดทั้งตัวเลยตรงนี้ก็เป็นเนื้อผ้าโพลีเอสเตอร์ผสมกับสแปนเด็กซ์ให้ดูกัน
ค่ะ
ดูช่อง
ว่าเวลาใส่ไปปุ๊บเนี่ยมันจะยืดหยุ่นได้
ค่ะ
แบบนี้ เนื้อผ้าคือยืดหยุ่นได้แบบทุกทิศทางเลยเราใส่เราก็จะรู้สึกสบายเนื้อ
ค่ะผ้านิ่ม
นี่ครับเมื่อวานก็ใช้ตัวนี้
สบายตัวมากๆ กระเป๋าตรงนี้เป็นกระเป๋า
ต่างประเทศฟัน
Extraordinary economic crisis
โอเคแล้วครับนี่ครับ
and a lot of bad feelings.
เดี๋ยวจะปิดอีกที XD 104 นี่กำลังซัดดาวอยู่ครับนี่โลโก้ ได้หลายอย่าง ดูสิปิด ตัวนี้ไม่มีไฟแสดงสถานะครับ เปิด เปิดอ้าว เปิดจะไฟเขียวจะขึ้น ติ๊กเหมือนเดิม บูทช้าหรือเปล่า ของไทยแซทก็โอเคอยู่แล้วครับ จำช่องสุดท้าย
ไม่ต้องจ่ายคุณจ่ายเพียงแค่
โอเคครับ
1,000 บาท เท่านั้นค่ะ รีบโทรเข้ามา 085 187 3111 ย้ำนะคะ 085 187 31
โลโก้อยู่ขวามือนะครับ ปกติ103อยู่ซ้ายมือตัวนี้จะอยู่ขวามือ
Downy Special Edition.
โอเคแล้วนะครับผม